จริงหรือไม่ จัดงานขาวดำ ญาติพี่น้อง มาหอบเอาแต่ของกลับบ้าน ฟังคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ก่อนอื่นก็ขอใส่แว่นก่อนนะครับให้เข้ากับบรรยากาศ กำลังจะทำคลิปนี้นะครับ ก็เข้าไปดูแล้วนะครับ ไปดูใน คลิปแล้วนะครับตอนนี้เป็นประเด็นกันนะครับเกี่ยวกับ งานขาวดำนะครับหรืองานตุยนะครับ เนื่องจากว่า เราก็เกิดมาในผืนแผ่นดินนี้เราก็ได้เห็นวิถีชีวิต ของคนหลายๆคนอันนี้ผมจะพูดเฉพาะ เฉพาะจุดที่ เขตภาคอีสานก็แล้วกันนะครับเพราะว่า เราก็คุ้นเคยในภาคอีสานดังนั้นแล้ว สำหรับ ภาคอื่นก็ดูได้ ดูได้ฟังได้แล้วก็วิเคราะห์ วิเคราะห์ได้นะครับแต่ว่าจะเอาแบบว่า ไปเปรียบเทียบกับภาค ภาคอื่นไม่ได้นะครับ เอาเป็นภาคอีสาน ซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมเข้าไปดูคลิปมันก็มีประเด็นว่า จริงไหมนะครับประมาณว่า เวลาจัดงานขาวดำนี่ ญาติพี่น้องนี่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องหรือไม่พี่น้องหรือว่าเป็นคนในหมู่บ้านนะครับ เวลาจัดงานขาวดำ ก็จะแห่กันเข้าไปเอาสิ่งของไปเอานู่นเอานี่ต่างๆนี่ มันใช่หรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเริ่มตั้งแต่เห็นท่านหนึ่งนะครับออกมาวิเคราะห์แล้วว่า อะไรนะครับทางอาทางลุงทางป้าทาง น้าเนี่ยบอกว่าอยากได้ ไม่อยากกินปลามันเหม็นคาว <laughs> ไม่อยากกินเนื้อหมูอ่า อ่าอยากกินแต่ซีนงัว <laughs> ทุกท่าน อยากกินแต่ซีนงัวก็คือเนื้อวัวนะครับเอ่อเวลามีงานตุยงานขาวดำนี่ก็จะล้มวัวเป็นตัวนะตัวหนึ่งนี่แม่ครัว <laughs> เอ่อเฉพาะเฉพาะคนไปเขาเรียกว่าไปชำแหละเนาะนะครับชำแหละวัวนี่ก็อ่าเผื่อจะมาถึงไอ้ โรงครัวนะครับถึงบ้านงานก็หมดไปครึ่งตัว เออ เครื่องในหายหมดแล้ว <laughs> มันใช่หรือไม่ ทุกท่าน ตามที่พลพูดน่ะมัน ทุกอย่างน่ะมันก็ประมาณนั้นแหละนะประมาณที่พลพูดนั่นแหละตั้งแต่ เอาเนื้อวัวมาเอาเอาวัวมาแล้วก็มาชำแหละ อ่าบางคนก็ห่อ <laughs> เอาไปเอาไปซ่อนไว้ในในลาฮุกก็มีเอาไปไว้ในกองฟางก็มีบางคนก็ไว้ใต้เบาะรถก็มีพอกินเสร็จนะครับกินงานขาวดำเสร็จช่วยงานเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่าลืม <laughs> ลืมอะไรครับลืมเนื้อวัวไว้ใต้เบาะรถเออเสียหมดเออเหม็นหมดนะอันนี้มันใช่หรือไม่ มันมีบางส่วนนะทุกท่านนะมันมีบางส่วนแต่ว่าจะไปพูดถึงว่ามัน เอ่อ เป็นทุกกรณีไหมเป็นทุกบ้านทุกหลังไหมมันก็ไม่ทุกหลังนะแต่ถ้าเท้าความเดิมมาเนี่ยมันก็ประมาณนั้นนะครับทุกท่านตั้งแต่ผมคุกคีมาก็ประมาณนั้นคือเวลามันเป็นธรรมเนียมนะครับมันเป็นธรรมเนียมไม่ใช่ประเพณีนะ มันเป็นธรรมเนียมมันเป็นคล้ายๆแบบว่า ทำกันมาต่อเนื่องก็คือสมมติว่ามีงานตุยหรืองานขาวดำนี่ พอเราเข้าไปช่วยงานใช่ไหมครับเอาไปเอาซองไปให้เนาะเอาซองไปให้เอาข้าวสารเอา ข้าวสารก็จะมีมีเทียนนะครับ <laughs> มีเทียนด้วย มีเทียน แล้วก็มีปัจจัยนะครับ ใส่ในในถุงข้าวสารเสร็จแล้วก็เอาไป ไปให้ญาติเขาอยู่ในบริเวณงานนะแล้วก็ ไปไหว้นะคารวะนะครับ ผู้ที่ที่วายชนเสร็จแล้วนะครับออกมาจากบ้านงานกำลังจะออกมาจากบ้านงานนี่ มันก็จะมีญาติพี่น้องเขา เขาเรียกว่ามันคล้ายๆของสมนาคุณนะทุกท่านนะ คล้ายๆของฝาก นะครับ จะไปจะไปว่าเพิ่นก็ไม่ได้นะ มันทำกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายปู่สังกะสี ทวด ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดแล้วนะ ก็ต้อง เอาสิ่งของให้ก่อนจะกลับบ้าน ไม่ว่าท่านจะนั่งกินข้าวในบ้านงานหรือไม่กินก็ตามแต่เวลาจะกลับบ้านนี่เขาก็จะมี ถุงนะครับถุงกับข้าว จะเป็นถุงกับข้าวหรือว่าถุงเนื้อนะครับ เอาให้นะครับคนที่มาร่วมงานแล้วก็หิ้วกลับบ้านนะครับอันนี้มันเป็นธรรมเนียมนะครับเป็นธรรมเนียมส่วนประเด็นว่า ปลาก็ไม่กินมันเหม็นคาวไข่ก็ไม่กินปวดขาหมูก็ไม่กินอยากกินแต่เนื้อ เนื้อวัวมันก็ มันเป็นนั่นแหละที่ผมว่าแหละมันทำตามกันมาตลอด แล้วเราจะไปประมาณว่าเราจะไป ต่อต้านนี่ ผมเองแล้วนี่ ผมว่ามันต่อต้าน ต่อต้านได้นะครับแต่ว่ามัน มันจะไปผิดผิด ธรรมเนียมเขาหรือเปล่าเพราะว่า มันทำตามกันมาแล้ว คือมันเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งว่าบ้านหลังนี้เนาะบ้านหลังนี้เขา เขาตุยงานขาวดำใช่ไหม เราเอาของสิ่งของให้ก่อนเขาจะกลับบ้านให้เขาไปแล้วใช่ไหมครับเกิดวันหลังนะครับวันหลังที่เรา เรา ประสบนะครับมีงานขาวดำ นะครับ เขามาร่วมงาน เราก็ต้องให้เขาเหมือนกันมันเป็นธรรมเนียมนะ <laughs> มันเป็นธรรมเนียมนะครับ เออมันจะ มันเหมือนกับว่าเหมือนคล้ายๆงาน พูดถึงงานงานแต่งนะถ้างานแต่งนี่มันก็เป็นงานมงคลเนาะ แต่มันก็งานแต่งก็เหมือนกันครับก็ต้องเอาของชำร่วยให้เหมือนเราไปใส่ซองนะเราใส่ซองใบสีม่วงใช่ไหมครับคราวหลังเราไปใส่ให้ให้ ญาติเขาเวลาเขาจัดงานนี่เราก็ต้องใส่ใส่ประมาณสีม่วงเหมือนกันเราจะใส่ใบสีแดงไม่ได้นะครับดังนั้นก็เลย ดังนั้นผมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันทำตามกันมาต่อเนื่องแล้วนะครับไม่ว่าจะหมู่บ้านไหนตำบลไหนเขาก็ทำอย่างนี้นะครับเราจะไป ห้ามไม่ให้เขาห่อนู่นนี่นั่นกลับบ้านมันก็ไม่ได้นะ บางทีเนี่ยสมมติเนาะ สมมุติว่างานงานขาวดำนี้ เขามาช่วยงานทั้งสองคนนะมีสามีภรรยาใช่ไหมครับภรรยาอาจจะล้างถ้วยล้างชามนะครับล้างถ้วยล้างชามอยู่อยู่ในครัว สามีนี่ น่าจะช่วยแบบว่าเป็นอาจจะเป็นช่างไฟฟ้าหรืออาจจะเป็นคนที่ไปยกของยกเก้าอี้เก้าอี้เช็ดโต๊ะนี่นะครับ มันก็เลยทำให้มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สำหรับ กรณีที่จะเอาสิ่งของจากบ้านงานนี่ นะครับหลังจากกินเสร็จกินจนนั่นแล้ว ทุกท่าน ไม่ใช่ว่าเขาจะอยากอยู่กินทุกคนเลยนะครับทุกท่านนะบางทีเขามาช่วยงานนี่ทางเจ้าภาพนี่ นะครับตามที่ผมไปเคยไปร่วมงานนี่เจ้าภาพเขาจะเขาจะบริการเราเขาจะประมาณว่าเขาเห็นเรานี่เขามาเรามานี่เขาก็ดีใจแล้วนะเห็นเห็นเรามาช่วยงานเห็นหน้าเห็นตาก็ดีใจแล้ว กับสิ่งของบางทีเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรามอบให้เขากลับบ้านนี่บางทีนี่เขามาช่วยตั้งแต่เช้ามาล้างถ้วยล้างชามนี่ทุกท่าน มันเป็นของของของฝากนี่มันไม่น่าไม่น่าเกลียดนะส่วนการที่เราจะจัดงานงานตุยหรืองานขาวดำให้มันให้มันสิ้นเปลืองให้มันหมดสามแสนสี่แสนนี่ทุกท่านมันมีการมันต้องมีการวางแผนอยู่แล้วในในครอบครัวนะวางแผนอยู่แล้วว่า เอ่อเราจะเอาแบบไหนนะเราจะนิมนต์พระมากี่รูปมันก็จะมีกี่รูปกี่รูปแล้วก็ถ้างบเราไม่ถึงเราก็ซอฟลงเราก็คุยกันนะแต่ละบ้านงานนะทุกท่านมันไม่ใช่ว่าเราจะตัวคนเดียวซะเมื่อไหร่ล่ะ สมมติว่ามีงานขาวดำเกิดขึ้นใช่ไหมครับมันก็จะมีผู้ใหญ่บ้านมีผู้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมีกำนันมี กรรมการชุมชนมีประธานชุมชนนะครับเข้ามาคุยกันก่อนว่าเออเราจะไปเอาเต็นท์ที่ไหนเอาเก้าอี้ที่ไหนเอาโต๊ะที่ไหน พระเนี่ยเราจะนิมนต์มาสวดวันแรกกี่กี่รูปอาหารเราจะเอาประเภทไหนนะครับ มันเป็นแรงศรัทธาของเจ้าภาพนะ ถามว่า ไม่เอาปลาได้ไหม <laughs> เอาแต่เนื้อได้ไหม มันก็ได้นะครับถ้าเขามีกำลังทรัพย์นะแต่ถ้าไม่มีกำลังทรัพย์เราก็คุยกันนะครับก็ประมาณนี้คลิปนี้คือผมให้ เอฟ ซี เป็นคนคนพิจารณาเอานะครับว่า หมดค่าค่างานขาวดำสามแสนสี่แสนนะมันจริงไหม ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาระหว่างความแบบว่าความมีน้ำใจของเจ้าภาพนะทุกท่านกับความที่ เจ้าภาพเนี่ยเขามีเขามีประมาณกำลังทรัพย์อยู่แล้วนะเขาก็สามารถทำได้ก็โอเคครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วแล้วมาฟังกันครับว่าถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี มีคอมเมนต์อะไรเข้ามาแล้วเรามามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนี้โชคดีครับสวัสดีครับ